ตูมไหม มีสักตูมไหมสมัยนี้ มีครับมีครับ ก็สวัสดีนะครับผมสวัสดีนะนะนักตกปลาและผู้ที่เข้ามารับชมทุกท่านนะฮะวันนี้ก็มาเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับผม ใน X Fishing Thailand นะ ก็ วันนี้ก็ได้พาได้มีโอกาสนะได้พา ได้มีโอกาสได้ออกหมายนะครับผม ช่วงนี้ก็เป็นเวลาสัก สิบโมงกว่าๆนะเกือบสิบเอ็ดโมงแล้วนะครับผม ก็มาลองดูกันครับว่าจะมีผลงานจะมีแต้มหรือเปล่านะครับผม ก็เดี๋ยวเปิดด้วยหมายนี้นะครับหมายแหน่นะ เดี๋ยวจะลองดูครับว่าจะมีตัวกัดไหมอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับผมมันก็ไม่มีแดดนะแต่ว่ามันครึ้มนะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแบบนี้ครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปติดตามรับชมผลงานกันเลยนะครับว่าจะมีแต้มหรือเปล่าจะมีผลงานให้นานาได้รับชมกันหรือเปล่านะครับผม ไปครับไปลุยกันเลยครับ นะครับไปลุยกันเลย แหนก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับนี้ หมายนี้ก็จัดว่าเป็นหมายเด็ดอีกหมายนึงนะแต่ว่า พักหลังๆนี้ก็ไม่ค่อยกัดเลยนะครับผมนี่นกเป็ดน้ำตัวลุ่มเลย ลบฮะ โอ้ ขอเคลียร์ก่อนข้างหลังอันตราย ทำฟู่มาหลายรอบแล้วนะ รกมากฝนมันตกนะครับผมมันเกิดไว ฝนตกตกนะแป๊บเดียวแหละขึ้น ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้นเอ็กด้วยนะครับผม วันนี้ก็มากับชุดเดิมนะ คัน เอ่อไซโกะมาสเตอร์สไนเปอร์นะครับผม เวทสิบยี่สิบนะตัวตัวแรกนะครับผม ตัวเก่านะแล้วก็รอกแคทคิงนะครับผม รอบหกนะ รอบหกจุดห้านะครับผมตัวนี้ มีขยับอยู่นะนะ ครับมีขยับอยู่มีขยับ ใกล้ๆเลยอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับขยับอยู่ จะเอาหรือเปล่านะ ไม่เอา เงียบนะ ลองย้ำดูเรื่อยๆครับ ตูมไหม มีสักตูมไหมสมัยนี้ มีครับมีครับ ลืมปิดเบรก ลืมปิดเบรกครับ ลืมปิดเบรกครับ โอ้โหอยู่นะ เกือบไม่ได้ตัว โอ้โหไซส์สวยเลยครับผม โอ้โหลืมปิดเบรกเมื่อกี้นี้ ก็ย้ำสักสองสามทีนะ กัดนะครับผม ไซส์สวยเลย หืม เกือบไม่ได้ตัวนะท่านผู้ชมเอ้สำคัญเลยนะครับผมลืมปิดเบรกนะ โอ้โห ดีนะเข้าเข้ามุมเข้ามุมปากนะครับผม โอเคครับ มานี่มานี่ แต้มแรกเรามาแล้วนะฮะ ใส่สีสวยเลยนะก็เกือบครึ่งโลได้นะครับผม กัดเบาๆนะกัดแบบตุ๊บๆกัดนี่ก็ตัวเล็กนะเลยวัดเบาๆนะไม่ได้วัดแรง โอ้โหพอวัดดึงเลยนะ วิ่งเลย โอ้โห อืมเบ็ดไม่เข้ามือเรา โอ้ยอ้าปากหน่อยสิครับ อ้าปากหน่อยอ้าปากหน่อยอ้าปากหน่อย แสดงว่าติดลึกนะ แล้วทีนี้มันรูดออกมาข้างนอกคือ เบรกลืมปิดเบรกอะเรื่องเรื่อง แต่ก็ยังได้ตัวครับ เมื่อกี้ใช้ตัวสีเขียวตีอยู่พักหนึ่งไม่กัดนะ เปลี่ยนเป็นสีดำตัวนี้นะเหยื่อของผมเองนะครับผม เปลี่ยนเป็นตัวนี้ ดำเหลือง แดง กัดเลยครับนี่ทะลุเลยนะเข้าข้างตานะครับผม ไซส์สวยๆเลยนะ นี่ครับ มาแล้ว ร้อนแต่ก็ยังได้ตัวนะครับผม ต้องได้ไหม ได้อยู่นะ นี่นะครับผม มาแล้วครับแต้มแรก ดีนะว่าเข้ามุมปากนะครับนี่ ลืมปิดเบรกนะฮะ โอเคครับผมช่อนหมายแหน แต้มแรกมาแล้ว สุดยอดมากครับผม เดี๋ยวลุยกันต่อครับขอเก็บปลาก่อนนะฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็น โอเคครับไม่รู้ว่าเมื่อกี้เห็นช็อตกัดหรือเปล่านะลืมปรับกล้องตัวนี้ด้วยอ่า พอดีมาตีรอนะอ้อนะน้าอ้อจะพาไปหมายหมายใหม่นะ มาตีรอ รอเขานะ เขาไปเกี่ยวหญ้าให้งัวนะครับผมก็เลย แวะมาหมายหมายนี้นะ หมายเดิมหมายเก่า หมายเด็ดเลยนะ เออมารอตีรอพังๆนะครับเกี่ยวหญ้าให้งัวอยู่นะครับผม เออแต่เป็นหนึ่งแต้มนะฮะ ใช้งามๆนะ จะลองตีสักพักหนึ่งนะครับผมเมื่อกี้นะอ้อเขาก็โทรมาแล้วนะว่า เขาถึงบ้านแล้วแต่จะขอเตรียมตัวก่อนนะฮะ จะลองสักสักแป๊บหนึ่ง กัดตรงนี้เลยนะข้างหน้านี่เลยนะไม่ตีไปตั้งไกลนะมากัดอยู่ข้างหน้านะครับผมโอ้ โอ้ย ประจำเลยนะฮะเวลาได้ปลาทีไรเนี่ย มันก็จะเป็น เอ่อ แบบนี้ตลอดสายมันเหมือนสายมันฝังนะท่านผู้ชม นั่น เนี่ยฝังหญ้าเลย โอ้ยหญ้านี่เหนียวหญ้านี่เหนียวเหนียวเหนียว เป็นเรื่องแล้ว หญ้านี่อันตรายครับ อืม เดี๋ยวผมต้องลงไปเกะ นะ จะได้เหยื่อนะ ทำเองใช้เองก็จริงนะครับผมแต่ก็ยังเสียดายนะ เพราะของทุกอย่างมันต้องซื้อนะครับผม อืม จะหลุดจะหลุดง่ายๆอืม โอเคดูต่อ ตัวยางตัวนี้ค่อนข้างจะนิ่ม มันก็เลยติดง่ายนะครับ แต่ปลากัดนี่โดนถ้าโดนนี่ติดแน่นอน ไม่ต้องห่วง ดัดเหล็กเอ้ยดัดเบ็ดมาลงหน่อยดีกว่า อืม เพื่อความกระชับ รูดแล้วไม่ติดมือ ก็โอเคครับ ไป อืม โดนไหม โดนครับโดนอีกตัวนึงไม้เดียวโดนเลย โอ้หลุด โดนกิ่งไม้ โอ้ นี่ มันเข้าไปคล้องกิ่งไม้นะครับโอ้หลุดเลย ตอนแรกนึกว่าไม่โดนนะ โอ้โหเต้นสองตีลงไปไม้เดียวเองครับตรงนี้ หลังจากที่มันติดกิ่งไม้นะผมก็เลย ลงไปเนี่ยโอ้โหเสียดายครับ มันดึงไปพันกับเล็กน่าจะไปเกี่ยวกิ่งไม้หลุดเลยนะ โอ้โหเสียดายนะแต้มสอง ลงไปกัดเลย มันก็ติดอยู่ตรงนั้นพอดีนะ หืม เสียดาย มันจะมากัดอย่างนี้นะ เสียดายมาก วัดไม่เต็มแรงด้วยนะวัดไม่ คิดว่ามันไม่โดนนะเรื่อง เลยลองอย่างวัดดูนะครับผม วัดไม่เต็มไม่เต็มที่นะ โอ้ เสียดายครับไซส์สวยเลยนะเมื่อตะกี้นี้นะดึงแบบเต็มมือเลยครับผม กัดเบาๆกัดแล้วสะบัดเลย น่าจะสะบัดไม่ออกอะเมื่อกี้นะมองดูแล้วโอ้โห เสียดายครับ นี่ตีรอน้าอ้อนะน้าอ้อจะพาไปเปิดหมายใหม่นะ เออตี แวะมาตีดูครับ มีตัวกัดจริงๆหมายเด็ดจริงๆครับหมายนี้นะ เสียดาย ไปครับเดี๋ยวอีกสักไม้ มีตัวอื่นไหม มีตัวอื่นไหมกระเด็นกระดอนมาเลยครับ โอ้โหหลุดแล้ว โอ้ย เป็นไงครับหลุดอีกแล้วนะท่านผู้ชม โอ้ยไม่อยากให้มันหลุดบ่อยนะเอาจริงๆคือปลามันจะเข็ดหมดนะปลาระแวงหมดนะครับผม พังเลยเหยื่อผมอะ โอ้ เซ็งเลย ไปครับเดี๋ยวไปเจอกัน อีก อีกหมายหนึ่งนะน้องจะพาไปไหนไม่รู้นะครับเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันนะครับผม เออรอดแห้วไปแล้วครับหนึ่งแต้มนะ สำหรับ คลิปนี้นะครับผม โอเคครับไป เดี๋ยวไปเจอกัน ที่หมายกันเลยนะครับผม ไป กุญแจรถหาย